สั่งกันทีเป็นสิบสิบห่อน่าจืดมากนะ แต่แม่งโคตรอร่อย สวัสดีค่ะ พี่เก๋นะคะมาสเตอร์เก๋ Passion Power Profit วันนี้ Eat with Passion มาไกลถึงรามคำแหง หกสิบแปด นะ ร้านเล็กๆ แต่ทีเด็ดมากนะ เพราะว่าไม่มีป้ายชื่อร้านด้วยหาไม่เจอ เขาบอกว่าเขาชื่อ
ก๋วยเตี๋ยวหมูนครปฐมสูตรโบราณ
ก๋วยเตี๋ยวหมูนครปฐมหาไม่เจอเลยไหนคะป้าย
<laughs> ป้ายอยู่นู่น
ป้ายเหมือนเมนูอาหารนะคะ
ป้ายอยู่นี่
ป้ายเหมือนเมนูอาหารเลย ไม่รู้สึกเลยนะคะ ว่าเป็นป้าย เดี๋ยวเราต้องมาจัดสร้าง branding หน่อยนะคะอ่านี่นี่ป้อนะคะ ป้ออ่าเป็นน้องรักอีกคนนึงนะคะ ที่ทำอาหารอร่อยมาก ไม่เคยมาถึงถิ่นปกติถ้าสั่งไปกินที่บ้านเนี่ยสั่งกันทีเป็นสิบสิบห่อเวลาที่ไปเจอกันที่บ้านพี่เก๋เนี่ยผัดไทยเป็นสิบอืมก๋วยเตี๋ยวต้มยำเป็นสิบแล้วมีอะไรอร่อยอีกนะ อ่ามีมีหลายอย่างแต่ที่เด็ดที่ไม่เหมือนใครเลยนะ ต้องเจอกับผัดไทยเขา ผัดไทยเขาหน้าจืดจืดเดี๋ยวให้ดู นะหน้าจืดมากนะ แต่แม่งโคตรอร่อย เออมันไม่เคยกินอย่างไม่เคยกินผัดไทยรสชาตินี้แล้วก็หน้าตาแบบนี้อ้าวอย่างนี้เดี๋ยววันนี้เราจะ มาดูว่า นี่ มาสายแล้วล่ะเพราะว่าอะไรไม่ไม่อยากมาตอนที่เขายุ่งเพราะโต๊ะเขามีแค่นี้ขี้เกียจแย่งคนอื่นนั่งนะคะพี่เก๋ก็เลยมากิน บ่ายสามโมงครึ่งเนี่ย บอกเขาว่าจะมาบ่ายสามโมงครึ่งอะของพี่เก๋ขอเส้นเล็กแห้ง
เสร็จแล้ว
ยำ
เสร็จแล้ว
อ้าวโหไม่ทำให้ดูเลยแต่เดี๋ยวเราจะไปดูผัดไทย
ค่ะรอแป๊บหนึ่งไปตั้งกระทะ
อ่าเดี๋ยวเขาไปตั้งกระทะก่อนนะคะนี่เดี๋ยวเรา อืม นี่เขาใส่อะไรก่อน บอกสูตรไหมเนี่ยเคล็ดลับมีไหม
ใส่กระเทียมเจียวลงไปก่อนแล้วก็มาทอดทอดเอ่อเต้าหู้ ให้เหลืองหน่อยพอมันเหลืองแล้วมันก็จะจะอมน้ำ
อืม
อมน้ำผัดอ่ะเข้าน้ำเข้าเนื้อ
นี่เขาผัดทีละจานด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเต็มที่เต็มที่ก็ไม่เกินสามเพราะว่าเดี๋ยวมัน
อืม เดี๋ยวไม่ทัน
เอ่อมันจะคุมยากอะเพราะเยอะมากแล้วมันจะไม่เข้าน้ำเข้าเนื้อ
นี่เขาเอากระเทียม กระเทียมเจียวกับเต้าหู้ไปผัดด้วยกันนะคะ
กระเทียมเจียว ลงไป ลงไปทำให้เต้าหู้สุกก่อน
ทำให้เต้าหู้สุกก่อน
อ่ะแล้วก็กุ้งกับ
แล้วก็กุ้งกับ
พวก
อะไรนะ
อ่าไชโป๊
ไชโป๊อืม
กุ้งอ่ะถ้าผัดลงไปเลยแล้วมันจะอม อมน้ำอมน้ำผัดไทย
อืม
บางที่เขาแบบเอาไปผัดก่อนมันไม่เข้ากัน
อืม วันนี้ต้องแอบมาดูจริงๆเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่เคยให้ใครดูเลยนะนี่อ่ะ
เส้นเส้น เส้นจันทร์นะอืม
บางที่เขาจะเป็นเส้นใหญ่เส้นผัดไทยใหญ่ๆอ่ะ
อย่าคิดว่าดูแล้วจะทำได้เอางี้ดีกว่า
อันนี้คือน้ำน้ำปรุงรสทั้งหมด
เขาปรุงมาเสร็จแล้วเขาไม่บอกสูตรแล้วเขานะครับ ซีเคร็ต น้ำปรุงรสสูตรลับ
อยากอยากอยากได้เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดก็ปรุงลงไปเลยทีเดียวแล้วก็เอามาผัด
สูตรลับ อืม
ผัดจนมัน เข้าไปในเส้น
จนมัน อืม
อย่างเงี้ยถึงจะอร่อยไม่งั้นกินแล้วไม่ไม่หายอยากผัดไทยบางที่อะเส้นไม่เข้ารสเลยแล้วมาปรุงใหม่เนี่ยปรุงข้างนอกอะเส้นมันไม่เข้าเส้นไม่อร่อย
นี่นะครับ วันนี้เข้ามาถึงในครัวให้ดูสูตรเต็มๆแต่จริงๆแล้วก็ไม่เต็มหรอกเพราะว่าเขาปรุงอะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> เห็นแค่ตอนผัด นี่
เส้นยังกระด้างต้องเพิ่มน้ำซุปนิด ทำไปก็ ใส่ความรักความปรารถนาดีให้คนกินไปด้วย
นี่เขาไม่ได้ผัดไทยธรรมดานะคะเขาใส่ความรักกับความปรารถนาดีลงไปเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกที่ว่าผัดไทย ที่นี่เขาจะอร่อยกว่าเจ้า เจ้าอื่นนะคะอืม พี่ให้เลยนะครับ
อื
top three ของพี่เลยนะคะในดวงใจ
ม
ใส่ถั่วลงไปโอ้ย
แล้วก็ถั่วงอก
อ่าถั่วงอก
อืม เข้ารสเข้าเส้น
แล้วสิ่งที่สำคัญสิ่งที่สำคัญอยากจะบอกไว้ คือเก็บไว้ สามสี่ วันน่ะ มันยังอร่อยอยู่เลย นั่นคือปัญนั่นคือแบบสุดยอดอะปกติอะวันเดียวก็กินต่อไม่ได้แล้วนะ อันนี้พี่เก๋ค่ะ เคยเก็บแบบตุนอะเขาเรียกตุนอะ กินหลายวันอะกินวันเว้นวันอะกินทุกวันใช่ไหมกลัวเบื่อ กินวันเว้นวัน ยังไม่ยังอร่อยเหมือนเดิม
นี่ก็ใส่จาน
อ่า คราวนี้ก็ใส่จานนะ โอเค ดูผัดไทยเขานะคะ อืม ผัดไทยเขาอะสำหรับพี่เก๋ พี่เก๋รู้สึกว่าหน้าเขาจืด หน้าจืดจืดอืม แต่เวลาที่กินน่ะ รสชาติแบบ แบบดีมาก ดูดิ นะ ดูเหมือนธรรมดานะ รสชาติคือไม่ต้องปรุง คือเข้ม เค็ม ไม่ใช่เข้ม เค็ม เปรี้ยว หวานอยู่ใน อยู่ในนี้เลย
เผ็ด
อืม
เอาอีกเหรอลูก
นี่ นี่หล่อไหม วันนี้แต่งตัวมารับป้า ตัวนี้ชื่อข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหอมยังอยากกินเลยเหรอลูก
ดู วันนี้หล่อมาก ใส่ทักซิโด้มาด้วย อืม อืม ไหนข้าวเหนียว ไหนนะ หล่อทุกวัน อืม อืม เหนียวก็ยังดี ผัดไทยนี่ได้สูตรมาจากไหนฮะ
ได้สูตรมาจากไหน หัดผัดตั้งแต่ตอน ปีไหนนะ สองเจ็ดได้มั้ง ตอนนั้นแบบช่วยแม่ขายขายขายก๋วยเตี๋ยวอะแล้วมันเหลือเส้นมันเหลือก็เลยเอามาผัดพอผัดปั๊บมันก็ได้แบบรสเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดไปเลยมันอร่อยไปเลยอะเหมือนว่าครั้งแรกทำมันก็อร่อยไปเลย
อืม ไม่น่าเชื่อใช่ไหม เขาเขาบอกเขามีฝีมือในการผัดไทยจริงๆวันนี้ แต่พี่เก๋ต้อง recommend หลายอย่างนะ ในฐานะที่แบบว่าเราเป็นนักการตลาดด้วยแล้วเข้ามาดู หาชื่อร้านไม่เจอ นะ ถ้าบอกใครก็ต้องบอกให้ละเอียดว่า เข้ามาใน รามคำแหง หกสิบแปด แล้วเข้ามาหมู่บ้านอะไรเนี่ย
กิตินิเวศ
กิตินิเวศ
ปากซอยสิบเจ็ด
ปากซอยสิบเจ็ด เมื่อกี้บนแล้วเลยนะ ไม่ได้เร็วไปนะ พี่มาบนนี้ แต่พี่ ไม่เห็นร้านอะ ไม่เห็นชื่อร้าน เพราะชื่อร้านดูดิ ชื่อร้านเดียวกับเมนูอ่ะ แค่ไม่มีใส่ราคาเข้าไปอ่ะก๋วยเตี๋ยวหมูนครปฐมถ้าใส่ไปก็คือเมนูดีๆเองมันไม่ใช่ชื่อร้านไม่ใช่ชื่อร้าน ไม่ใช่ branding ของร้านนะคะ อืมเดี๋ยวมาช่วยน้องหน่อยนะว่า
ต้องปรับตรงไหนบ้าง
เออ คือในหมู่บ้านเนี้ยเขาดังอยู่แล้วล่ะเออเขาคนเยอะมากอยู่แล้วแต่คนนอกหมู่บ้านเนี่ยไม่เคยมาทาน นะพี่เก๋ก็ไม่เคยมาทานพี่อยากจะสั่งไปทีที่บ้านทีนึงเป็นแบบ เวลากินข้าวกันเนี่ยก็สั่งเป็นสิบสิบเลยอ่ะขับผัดไทยเนี่ยคนหนึ่งก็สั่งเป็นสิบละเพราะว่า กลับไปตุนเขาเรียกว่าตุนในตู้เย็น สามสี่ วัน รสชาติเหมือนเดิม อันนี้แบบ Amazing ทำไมมันถึงรสชาติเหมือนเดิม
ใส่
มันไม่ได้ใส่อะไรด้วยนะพริกไอ้ไม่ได้ใส่สารกันบูดด้วยนะ
เวลาเราใส่เราก็กะว่า เท่านี้ หนึ่งจานเนี่ยต้องใส่เครื่องปรุงเท่าไหร่เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดแล้วก็ครบรสไปเลย อ่ะเราก็เลยก็ลงผัดไปในนั้นไปเลยมันถึงได้เข้าเนื้อเข้าน้ำเข้าเส้นพอกินแล้วมันก็อร่อยไปเลย
อืม
ตั้งใจให้มันเข้าเส้นจริงๆเพราะว่าเคยกินผัดไทยที่อื่นแล้วมันแค่เปลือกเปลือกอะมันไม่ใช่มันไม่หายอยาก
อืม นี่นะคะเพราะว่า ง่ายๆเลยว่า เมนูที่เนี่ยเขามีหลากหลายแต่ที่พี่เก๋โดนอ่ะก็คือ นี่เลยผัดไทยเพราะฉะนั้น ก็วันนี้นะคะก็ Eat with Passion นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะน้องป้อฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งนะเพราะพี่เก๋ก็พากินแต่ของอร่อยเพราะของอร่อยมันทำให้เรามีความสุข อืมแล้วเจอกันคลิปหน้าอืม